ช่วงนี้ไม่มีแดดนะครับไม่มีแดด ไม่มีแดดแต่ก็ยัง ยังติดนะครับ แผง แผงโซลาร์เซลล์ยังรับได้ น้ำ น้ำมีอยู่ ดู ดู นี่ ช่วงนี้ไม่มีแดดก็ยังทำงานได้เลย แต่ก็ไม่แรง นะเห็นไหมแดด แดดแค่นี้เอง แต่ก็ แต่ก็ยังรับได้รับแสงได้ ดู ดูนะ ยังใช้ได้ ไม่มีแสงก็รับได้ ถือว่าดีนะครับปั๊ม ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยห้าสิบวัตต์ กับแผงสี่ร้อยวัตต์ สั่งสั่งมาอีกสักชุด เห็นแล้วก็ ชื่นใจ ครับดูดูดู ดู ดูน้ำ สปริงเกอร์ ช่วงนี้ยังไม่มีแดด ไม่มีแดด บัง ขี้เมฆบังแสงอาทิตย์ แต่ก็ ยังทำงานได้แผงยังทำงานได้ปั๊มยังเดิน แล้วก็มีน้ำ ดู หลักฐาน ถือว่าถือว่าผ่าน นะครับ ไม่มีแดดยังรับแดดรับ แผงยังรับ รับแสงได้ โอเคนะครับ ทำให้ดู